อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 47 ผู้ฝึกตนสี่ดารา ในช่วงหลายวันนี้ เจ้าก็พักผ่อนที่ตระกูลเถอะ ข้าจะช่วยเจ้าหายาวิญญาณแห่งสวรรค์ หากมีข่าวข่าวข้าจะรีบมาบอกเจ้า ปรมาจารย์อี้พูด เขาลูบหัวเย่เหวยอย่างเอ็นดู มองเย่เหวยที่อยู่ข้างๆร่างกายของเย่ชงตลอดด้วยสีหน้าที่เจ็บปวด ในใจเขารู้ดีว่า หากเย่ชงไม่ฟื้นขึ้นมา เย่เหวยอาจจะไม่มีกระจิตกระใจที่จะฝึกกับเขา ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ เย่เหวยพูดกับปรมาจารย์อี้อย่างรู้สึกขอบคุณ เย่เหวย ข้าจะลองไปสอบถามหน่อยดูสิว่า จะมีข่าวข่าวของย่าวิญญาณแห่งสวรรค์ไหม จะดูแลร่างกายของตัวเองดีๆ หลินจือเหยียนมองเย่เหวยอย่างเป็นห่วง ความเจ็บปวดที่ได้เห็นระหว่างคิ้วของเย่เหวย ทำให้คนอื่นต้องปวดใจจริงๆขอบคุณพี่จือเหยียน เย่เหวยพยักหน้า ปรมาจารย์อี้กับหลินจือเหยียนนั่งราชรถออกไปด้วยกัน ภายในเวลาสั้นๆ ก็ไม่มีตระกูลใดกล้ามาละลานตระกูลเย่อีก แม้แต่เจ้าเมืองแห่งเมืองชิงเย่ก็ยังเห็นแก่หน้าของปรมาจารย์อี้ คนในตระกูลได้ย้ายเย่ฉงที่บาดเจ็บสาหัสไปเรือนอื่น แล้วสั่งให้คนคอยพยาบาลอย่างระมัดระวัง หลังจากที่ปรมาจารย์อี้และหลินจือเหยียนจากไป ตระกูลเย่ก็คึกคักขึ้น คนในยุทธภพต่างมาเยือนพระเย่เหวย การได้เป็นศิษย์ผู้สืบทอดหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้ บัดนี้เขาได้กลายเป็นที่ชื่นชอบอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่เย่เหวยปิดประตูส่งแขกตลอด ทั้งคอยปกป้องเย่ชงจากที่ข้างเรือน ทั้งจดจ่อกับการฝึกหนัก ด้านในของเรือนทางตะวันออก มีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งรูปร่างสูงโปร่ง ใบหน้าหล่อเหลาที่กำลังระเบิดความโกรธ เขาคือหลู่เฟิง ห่างออกไปจากเขา มีหนุ่มน้อยลึกลับที่ราวกับหมาใกล้ตายนอนอยู่บนเตียง ส่งเสียงร้อนอย่างเจ็บปวดไม่หยุด แค่คนไร้ค่ากลุ่มหนึ่ง เรื่องเล็กแค่นี้ยังทำไม่ได้บัดซบ ทำไมปรมาจารย์อี้จึงปรากฏตัว ทำไมคนของตระกูลเย่ถึงได้กลายเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ แจกันดอกไม้ที่วางอยู่บนโต๊ะถูกหลู่เฟิงปัดจนตกไปกองลงกับพื้น การปรากฏตัวของปรมาจารย์อี้ทำลายแผนการของเขา เขาจะต้องนำที่ดินทางภูเขาเหนือของตระกูลเย่มาให้ได้ นี่เป็นสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ในตอนนี้เขายังไม่กล้าลงมือ เพราะปรมาจารย์อี้ไม่ใช่บุคคลที่เขาจะมีเรื่องด้วยได้ แม้แต่บิดาของเขาก็ยังเกรงกลัวปรมาจารย์อี้ เป็นแค่ผู้ฝึกตนเล็กๆคนหนึ่ง ในเมื่อสามารถกลายเป็นศิษย์ของปรมาจารย์อี้ได้ ข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะเป็นคนยังไง ดวงตาของหลู่เฟิงแลดูโหดเหี้ยม บนใบหน้าที่ซีดเล็กน้อยเผยรอยยิ้มที่โหดเหี้ยม เรือนของตระกูลเย่ ถึงแม้เย่เหวยจะยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ แต่ในตำแหน่งของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง ในตอนที่เย่เจิ้งชิงได้ตัดสินอะไรบางอย่าง ก็มาถามความเห็นของเย่เหวย โดยไม่ได้บอกกล่าวเหมือนกับเย่ไห่หรือคนอื่นๆ แต่เย่เหวยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพียงแค่ทุ่มเทกับการฝึก คำเหยียดหยามของผู้เรียนชั้นต้นในห้องสามสำนักหนานสิง ความอัปยศจากเฉียวชินเอ๋อ รวมถึงมรสุมครั้งนี้ของตระกูลเย่ ทำให้ใจของเย่เหวยมีแรงปรารถนาที่จะแข็งแกร่งแน่วแน่มุ่งมั่นมากขึ้น พลังที่แท้จริงถึงจะเป็นพื้นฐาน หากไม่มีพลังก็จะไม่มีใครเหลียวแลตัวเอง มีเพียงความอัปยศอดสูและการถูกรังแก ครั้งนี้หากไม่ใช่เพราะปรมาจารย์อี้ได้ออกหน้าได้ทันท่วงที ตระกูลเย่คงจะจบสิ้นในพริบตา ความสอดคล้องกับอัคราเซียนของข้าเกือบจะเป็นศูนย์ ทั้งชีวิตนี้ ไร้ความหวังที่จะร่ายวิชาเทพเซียน แต่ปรมาจารย์อี้ยังเห็นคุณค่าในตัวข้า ต่อหน้าทุกคนประกาศรับข้าเป็นศิษย์ผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียว ที่ปรมาจารย์อี้ออกหน้าเพื่อตระกูลเย่ ยอมรับข้าเป็นศิษย์ อาจจะเป็นเพราะเห็นแก่พี่จือเหยียน ข้าจะไม่ทำให้ปรมาจารย์อี้ผิดหวัง แล้วก็ไม่อาจทำให้พี่หลินจือเหยียนผิดหวังได้ ปิดประตูใหญ่ของเรือน เย่เหวยกำหมัดแน่นมาก ใบหน้ามีความไร้เดียงสา เผยความแน่วแน่ดังเหล็กก็ไม่ปาน ปรมาจารย์อี้และหลินจือเหยียนไม่ได้บอกผลการทดสอบความสอดคล้องกับอัครเซียนแก่เย่เหวย อย่างแรก ความสอดคล้องกับอัครเซียนระดับไอสวรรค์เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจ ควรเก็บไว้เป็นความลับจะดีกว่า ปรมาจารย์อี้และหลินจือเหยียนจะรอคอยจนกว่าเย่เหวยเติบโตขึ้นอีกหน่อย แล้วค่อยตัดสินใจบอกเขา อีกอย่างคือ เพื่อฝึกสภาวะจิตใจของเย่เหวย หากเย่เหวยรู้ว่าตัวเองมีความสอดคล้องกับอัครเซียนระดับไอสวรรค์ จะต้องดีใจจนลำพอง จึงไม่เป็นผลดีต่อการฝึกตน ข้าไม่กล้าหวังว่าความสอดคล้องกับอัครเซียนของตัวเองจะแข็งแกร่งแค่ไหน ถึงแม้จะมีความสอดคล้องกับอัครเซียนต่ำที่สุดก็ไม่เป็นไร ขอเพียงไร่วิชาเทพเซียนได้ก็ดีไม่น้อยแล้ว เย่เหวยกำหมัดแน่นมาก เพราะต้องใช้แรงมากไป ข้อต่อเลยซีด บนข้อมือมีเส้นเลือดโผล่ขึ้นมา ความสอดคล้องกับอัครเซียนเป็นศูนย์ ถึงจะเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงต่อเย่เหวย มันร้ายแรงกว่ามีพรสวรรค์การรับรู้ทะเลเป็นสีชาติ ในใจของเขาค่อนข้างที่จะไม่ยอมรับความจริงนี้ หากก้าวขึ้นสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนเจ็ดดารา ก็จะสามารถร่ายวิชาเทพเซียนได้ รอให้ข้าเป็นผู้ฝึกตนเจ็ดดาราก่อน ข้าจะได้ลิ้มลองการร่ายอัคระเซียน ถึงตอนนั้นข้าจะต้องลองให้ได้ เย่เหวยเงยหน้าขึ้น สายตามุ่งมั่น ปรมาจารย์อี้เหมาะสมกับคำว่าปรมาจารย์อัคราเซียน ความแข็งแกร่งของทักษะที่ภูตผีเทวดาไม่อาจวัดได้ กระดูกที่แตกหักของข้า กล้ามเนื้อที่ฉีกขาด ทะเลแห่งจิตที่แตกร้าวของข้า ต่างก็ฟื้นฟูให้เป็นเหมือนเดิม แม้แต่ความแข็งแกร่งของร่างกายก็ยังยกระดับขึ้นมาก ทำให้ข้ามาถึงประตูแห่งขอบเขตผู้ฝึกตนสี่ดารา เย่เหวยบ่นกับตัวเองแล้วถอนหายใจเบาๆ นึกอะไรขึ้นมาได้ จึงหยิบขวดที่ทำด้วยหยกออกมา เทยาตันเถียนอย่างช่วยทีออกมา1 เม็ด หลินจือเยียนให้เย่เหวยมาทั้งหมด10 เม็ด ตอนที่ทลายสู่ขอบเขตผู้ฝึกตน2ดารา เย่เหวยกลืนไป1 เม็ด ตอนนี้เหลืออยู่9 เม็ด ถึงแม้ท่านปู่จะให้ยาตันช่วยทีมาไม่น้อย แต่ผลของยายังห่างไกลกันกับยาตันเหยียนอย่างช่วยที ข้าจะถือโอกาสนี้ มันเพียรจนเข้าถึงขอบเขตผู้ฝึกตนสิทธดารา เย่เหวยสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจ สลัดความคิดฟุ้งซ่านในตอนที่จิตใจสงบ เย่เหวยก็กลืนยาตันเหยียนอย่างช่วยถี่เม็ดนั้นลงไปฮง เมื่อยาตันเหยียนอย่างช่วยถี่เข้าไปในปากก็มีพลังร้อนๆที่อบอุ่นไหลวนอยู่ในร่างกาย ผิวหนังของเย่เหวยก็แดงขึ้นด้วยความเร็วที่เห็นด้วยด้วยตาเปล่า แกก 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 ความร้อนหัวฤทธิ์ยาไหลเข้าผ่านกระดูกกล้ามเนื้อจนเกิดเสียงดังเหมือนกับระเบิด กล้ามเนื้อร่างกายทั่วทั้งร่างสั่นเทิมด้วยความเร็วสูง ทำให้เพิ่มความทนทานและยืดหยุ่น ชั้นผิวหนังมีจุดสีเขียวตะกัวทอแสงบางๆ กระดูกและกล้ามเนื้อก่อเกิดเสียงระเบิด เป็นเครื่องหมายว่าได้ก้าวย่างเข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนสีดารา เวลาผ่านไป เสียงกล้ามเนื้อและกระดูกยิ่งดังขึ้นราวกับว่าเสียงฟ้าผ่า ประกายจุดสีเขียวอ่อนๆที่อยู่ภายใต้ผิวหนังก็ยิ่งเพิ่มขึ้น จุดแสงสีเขียวเหล่านั้นค่อยๆรวมกันเป็นเส้นเดียว ทั่วทั้งร่างของเย่เหวยปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวแวววาวสว่างไสว ปัง ประมาณ 3-4 ชั่วยาม เมื่อเย่เหวยซึมซับฤทธิ์ของยาตันเหยียนอย่างช่วยถี่ทั้งหมดแล้ว กระดูกกว่าร้อยชิ้น ถึงเกิดเสียงระเบิดแสงสีเขียวใต้ผิวหนังก็ปรากฏชัดเจนจนมองเห็นได้ เสียงกล้ามเนื้อและกระดูกที่กู่หลองแสงสีเขียวที่ปกคลุมร่างกายเป็นสัญลักษณ์ของขอบเขตผู้ฝึกตนสีดารา ทะเลแห่งจิตสีชาติในร่างกายก็มีเส้นสีทองที่ชัดเจนมากขึ้น ทลายได้แล้ว เย่เหวยลืมตาขึ้นมาทันที ในดวงตามีประกายสีเขียวอ่อนๆใบหน้าที่ไร้เดียงสานี้ดูเหมือนจะพึงพอใจมาก ช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่วันการพัฒนาของเย่เหวยจากผู้ฝึกตนหนึ่งดาราจนกลายเป็นผู้ฝึกตนสี่ดารา ความเร็วขนาดนี้กล่าวได้ว่าเป็นปีศาจ เหล่าคนที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะ ยังด้อยกว่าเย่เหวยมาก ก้าวอีกระดับก็จะเป็นผู้ฝึกตนห้าดารา หากก้าวข้ามไปถึงขอบเขตผู้ฝึกตนห้าดารา ประกายสีเขียวใต้ผิวหนังนี้ก็จะกลายเป็นเกราะกำบัง มีพลังหยวนไหลเวียนจนแสงสีเขียวปะทุ ผิวหนังจะแข็งขึ้นเหมือนเหล็ก เมื่อถึงตอนนั้นทั้งพลังความเร็วและความแข็งแกร่งของร่างกาย ก็จะเพิ่มขึ้นไม่รู้สักกี่เท่า เกิดจากการยกระดับที่มีประสิทธิภาพ อายุ 13 ปีมีการพัฒนาถึงผู้ฝึกตนสี่ดารา ระดับนี้ถือว่าเกินหน้าผู้ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาก ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นต้นห้อง3ที่เย่เหวยอยู่นั้น สมาชิกส่วนใหญ่ของห้องเรียนเป็นเพียงผู้ฝึกตน3ดารา 7-8 คนที่เป็นผู้ฝึกตน4ดารา ส่วนผู้ฝึกตน5ดารา มีเพียงเซี่ยวฉีผู้เดียวเท่านั้น เย่เหวยที่มีการพัฒนาถึงขอบเขตผู้ฝึกตน4ดารา ถึงแม้ในตอนนี้เขาจะเทียบไม่ได้กับอัจฉริยะในรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เขาไม่ใช่ผู้อ่อนแอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเย่เหวยก็ไม่ได้ไร้ค่าอีกต่อไป เคล็ดลับดาวตก หลังจากที่การพัฒนาสู่ผู้ฝึกตนสี่ดารา เย่เหวยก็ยังไม่หยุดฝึกฝน หลังจากที่ได้รับการปรับลมหายใจ ก็เริ่มฝึกเคล็ดลับดาวตก วิชายุทธที่สืบทอดมาในตระกูลเย่ สองมือประสานไว้ที่ด้านหน้าของหน้าอก พลังเนียนที่ไร้รูปร่างค่อยๆแผ่ขยาย มีเย่เหวยเป็นจุดศูนย์กลาง ทั่วร่างมีพลังเนียนที่ไร้รูปร่างกลายเป็นน้ำวน พลังหยวนเข้าใกล้เย่เหวย พลังหยวนเข้าไปในจุดตันเถียน จากนั้นก็ไหลไปตามจุดชีพจร จุดชีพจรที่มีกำลังภายในสีเงินอ่อนๆ ที่ไหลเข้าไปทั้ง 108 จุด ทำให้เคล็ดลับดาวตกของเย่เหวยซับซ้อนขึ้น ความเร็วในการกลั่นกำลังภายในเพิ่มขึ้นอีกไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เดิมทีเคล็ดลับดาวตกตระกูลเย่เป็นวิชายุทธระดับกลางขั้นลึกลับ แต่เคล็ดลับดาวตกที่เย่เหวยฝึก ดูเหมือนจะไม่ใช่วิชายุทธขั้นกลางระดับวิญญาณ แต่เป็นวิชายุทธขั้นสูงระดับวิญญาณที่ล้ำค่า ทั้งเมืองชิงเย่มีวิชายุทธขั้นสูงระดับลึกลับมีไม่เกิน5ตระกูล ถึงเวลาค่อยหาโอกาสบอกท่านปู่เรื่องวิชายุทธบทนี้ ฝึกจนดึกดื่น หลังจากการพัฒนามั่นคงแล้ว ที่ผู้ฝึกตนสีดารา เย่เหวยค่อยๆลืมตาขึ้นมา ในเสี้ยววินาทีที่ลืมตา ดวงตาของเขาแผ่รังสีออกมาราวกับเมล็ดพันธุ์แห่งแก่นแท้ ครั้งนี้ เย่เหวยปิดประตูและจดจ่อกับการฝึกฝนทั้งวันทั้งคืน ในช่วงเวลาสั้นๆ มีตระกูลมากมายส่งคนมาเยี่ยมเยียนตระกูลเย่ ตัวแทนเหล่านั้นอยากที่จะเจอเย่เหวย ผู้เป็นศิษย์ที่สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของปรมาจารย์อี้ แต่เย่เจิ้งชิงก็หลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ โดยกล่าวว่าเย่เหวยปลีกวิเวก เย่เหวยจึงถือโอกาสนี้ในการพักผ่อนหย่อนคลาย ลมพัดอ่อนๆมากระทบแก้มของเย่เหวย พัดพากลิ่นไออากาศยามเช้าที่ไม่ร้อนนักของต้นฤดูร้อน แสงแรกในยามเช้าค่อยๆโผล่ขึ้นทางทิศตะวันออก เย่เหวยที่อยู่กลางสวนเคลื่อนไหวกระดูกและร่างกายเบาๆ ลิ้มรสพลังแห่งผู้ฝึกตนสีดารา แล้วถอนหายใจยาวๆ อาการบาดเจ็บของท่านพี่เย่ฉงดีขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ฟื้นคืนสติ หวังว่าปรมาจารย์อี้กับพี่จือเหยียนจะตามหาย่าวิญญาณแห่งสวรรค์จนเจอ ขอเพียงได้ย่าวิญญาณแห่งสวรรค์มา ไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไร ข้าก็ยินยอม เมื่อคิดถึงเย่ฉง ในใจของเย่เหวยก็หม่นหมองขึ้นมา